สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้พามาดูเป็นตัว BMW นิดหนึ่งนะอาสำหรับคันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฝั่ง รถเยอรมันนั่นเองนะครับ รถยุโรปนะ เป็น BMW สามสองศูนย์ Diesel จี ที นั่นเองนะครับคำว่า จี ที เนี่ยจะเป็นชื่อย่อมาจาก Gran Turismo นั่นเอง ก็จะเป็นรถแนวแบบ Adventure นะ รถแบบแนวแบบ Touring นั่นเองนะครับ ซึ่งภายในนะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะ ได้อารมณ์ feeling คล้ายๆกับตัวซีรีส์ห้า แต่ว่าตัวเขานะครับเป็นตัว สามสองศูนย์ นั่นเองนะครับ เป็นซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดีเซล เครื่องยนต์แบบดีเซล จี ที Gran Turismo นั่นเองนะครับ ก็คือภายในเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็นั่งค่อนข้างสบาย ได้เป็นแบบ Luxury Line นะ ถือว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่าราคาดีด้วยนะ ตอนนี้ถือว่าราคาดีแล้วก็สภาพรถโดยรวมแล้วค่อนข้างสวยสวยมากๆเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยจะเป็น Adaptive แอล อี ดี นั่นเองนะครับ เป็นไฟแบบวงกลมและวงแหวนนั่นเองนะ กระจังหน้านะครับ เป็นไตรคู่หน้าสไตล์ BMW เลย มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านท้าย แล้วก็กล้องถอยหลังมาแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือจะได้เป็นตัว Luxury Line นั่นเองนะ โดยรวมถือว่าสวยเลยทีเดียวและก็ที่สำคัญนะครับสำหรับประตูนะ ก็จะเป็นแบบประตูแบบไร้ขอบด้วยเห็นไหมอ่าถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ตอนนี้ราคาปรับลงนะ เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ สภาพถือว่า สวยมากๆนะครับ เป็นยางมิชลินมานะครับ ภายในได้เป็น Luxury Line นะ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะสีแบบน้ำตาลน้ำตาลสไตล์ BMW นะครับ ซึ่งในส่วนของเบาะแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างนั่งสบายนั่นเองเอ่อแล้วก็ให้อารมณ์แบบว่า นั่งแบบยังไงดี ตรงฐานค่อนข้างกว้างนะครับ เวลาขับไปต่างจังหวัดผมว่าน่าจะไม่เมื่อยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ได้ Memory Seat มาถึง สอง ตำแหน่งนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับ ถือว่าภายในค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ในส่วนของ เพจนะครับ ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกนะนั่นเองนะครับ ได้มาเป็นแบบปรับไฟฟ้าออโต้ทั้ง สี่ บาน พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งในส่วนของเกียร์ เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ ภายในนะครับดูค่อนข้างหรูหราพอสมควรเลยกับราคาตอนนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แอร์แบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหม ตัว ปุ่มกดนะครับ ไม่ลอกไม่ร่อนนะ ถือว่าดูแลรักษาดีพอสมควรนะครับ รถคันนี้เข้าสู่ในส่วนของ Millennium Auto ตลอดอายุเอ่อเขาเรียกว่าไง เอ่อตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับเข้าศูนย์ Millennium Auto นะครับอ่ะสภาพโดยรวมนะครับถือว่าค่อนข้างดีเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะภายในนะครับตอนนี้เลขไมล์นะเดี๋ยวพาดูเลขไมล์กันนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทก่อน push start อยู่ด้านข้าง นะอ่ะเลขไมล์ตอนนี้นะณปัจจุบันนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันหกร้อย แปดสิบ กิโลเมตรนะครับสภาพภายในถือว่าค่อนข้างสวยนะแล้วก็ออปชันให้มาค่อนข้างดีติดนิดนึงนะครับในส่วนของเรื่องเมนูนะครับยังเป็นในส่วนของภาษาอังกฤษอยู่นะครับก็ จะยังไม่มีเมนูภาษาไทยนะก็ถือว่า ฟังก์ชันออปชันนะครับไม่ได้แบบซับซ้อนอะไร นะครับแต่ว่าได้ feeling ได้ความรู้สึกเป็นแบบ รถยุโรปนะถือว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นนะครับที่ขับขี่ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับในส่วนของเกียร์นะครับก็จะได้มาเป็นคันเกียร์ที่เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็ปุ่มจอยสติ๊กตรงนี้นะครับสามารถเลื่อนนะครับในในส่วนของหน้าจอได้นะหรือเราจะใช้ระบบเป็นแบบสัมผัสก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วก็ภายในนะครับค่อนข้างจะสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยไม่มีตำหนิใดๆนะครับเป็นรถหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้งานนะครับน่าขับเลยทีเดียวออปชันให้มาค่อนข้างดีภายในนะครับนั่งสะดวกเอ่อนั่งสบายพอสมควรนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยภายในก็ค่อนข้างกว้างขวางนะจะไม่เหมือนกับตัวสามสองศูนย์ที่เป็น ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวซีดานนะก็มีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับตัวนี้ได้เป็น Luxury Line นะครับนั่ง ผู้โดยสารตอนท้ายเนี่ยก็ถือว่ากว้างขวางนะครับนั่งสบายเลยคล้ายๆกับซีรีส์ห้านั่นเองนะครับมีช่องแอร์เพิ่มเติมมานะแล้วก็ช่องเก็บเอกสารนะครับแล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมเยอะจังมีที่เท้าแขนนะครับตรงนี้เปิดที่วางแก้วน้ำได้ด้วยอ่ะถือว่าค่อนข้างโอเคสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคใครแบบว่าต้องการแบบว่าพื้นที่ใช้สอยนะผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์และที่สำคัญนะครับในส่วนของด้านท้ายเนี่ย เขาจะเป็นแบบประตูไฟฟ้าด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพื้นที่ใช้สอยในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างที่จะกว้างขวางและอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเบาะนะเวลาเราจะมีของใช่ไหม <coughs> จะไปเปิดตรงนู้นก็ลำบากนิดนึงนะครับสามารถเปิดจากตรงนี้ได้ เห็นไหมอ่าการพับนะครับค่อนข้างจะ smooth นะครับเห็นไหม นะครับ เกือบจะระนาบเลยนะครับใส่ของใส่สัมภาระได้สบายถุงกอล์ฟเนี่ยรับรองได้เลยว่าพอดีแน่นอนนะครับพอดีแน่นอนนะก็เป็นรถหนึ่งรุ่นนะครับที่ ใช้งานแบบว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับใส่สัมภาระใส่ของได้ค่อนข้างเยอะจุใจแน่นอน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็ Worldwide นะครับเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะก็ใครเอาไปใช้งานต่างประเทศนะครับผมว่าน่าจะสะดวกเพราะว่า เข้าเอ่อเป็น worldwide นะครับเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศนะครับทั่วโลกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างจะดีตอบโจทย์ดีพอสมควรเลยนะอาสามารถปิดจากด้านท้ายด้วยก็ได้นะครับ นะไฟท้ายเดิมนะครับเป็นแบบตะเกียบมาแล้วนะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะกับ สามสองศูนย์ ดี คันนี้นะสนใจยังไงติดต่อทักทายได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด เป็น BMW สามสองศูนย์ Diesel ตัว จี ที Gran Turismo นั่นเองนะครับก็ดีไซน์ถือว่าโอเคนะครับได้เป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะอ่าใครหาอยู่นะครับตอนนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ราคาปรับลงนะราคาค่อนข้างดีเลยไฟหน้านะครับดีไซน์สวยนะแล้วมีไฟตัดหมอกด้านล่างมีเซ็นเซอร์นะครับก็ ซื้อเงินสดได้นะครับหรือจะจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดไม่เก็บ แวต นะสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับจัดได้สูงสุดน่าจะอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดนะครับจะดาวเพิ่มเติมหรือว่าจะทำเป็นแบบฟรีดาวก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของการดาวเพิ่มเติมนะครับก็ใช้เงินนิดนึงนะครับเพื่อให้ยอดจัดลดลงนะครับซื้อเงินสดได้ไม่เก็บ แวต แล้วแล้วก็จัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดด้วยกันสนใจนะครับติดต่อทักทายได้เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางผมลงไว้นะครับ มีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับโทรหาได้เลยนะครับว่าเอ๊ะตัว จี ที คันนี้เป็นยังไงนะครับ สภาพรถดีไหมจัดไฟแนนซ์แบบนี้ได้หรือเปล่า อ่ะลองโทรติดต่อดูนะครับสนใจไงติดต่อทักทายได้ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ